ค่ะ สวัสดีพี่ทุกท่านเด้อค่ะ ค่ะ มื้อนี้แม่แหววมาเที่ยว มาตลาดมาซื้อของเนาะ แต่ว่ามาเที่ยวงานเจ้าพ่อก่อนเนาะค่ะ ค่ะ นี่คือจะเป็นของเล่นเด็กน้อยเนาะค่ะ งานประจำปีของไอ้รัตนาเนาะค่ะ ประจำปีของรัตนาค่ะ ค่ะ แม่แหววเอาบรรยากาศมาฝากพี่ก่อนเด้อค่ะ ค่ะ ก็จะมีสวนสนุกเนาะค่ะ มีของเล่นเด็กน้อยค่ะ ยามแลงเพิ่นจั่งสิได้เปิดงานเนาะค่ะ ค่ะ งานจะมีทุกคืนเนาะค่ะ ค่ะ แต่ว่ากลางวันนี่ก็บ่มีคนมาเดินเนาะ เพราะว่า กลางวันก็คนบ่หลายค่ะ แต่ยามกลางแลงจะมีสีสัน มีคนมาเที่ยวเยอะเนาะค่ะ ค่ะ งานเจ้าพ่อเนาะค่ะ งานประจำปีของรัตนบุรีเนาะค่ะ ที่ท่านใดผ่านมาก็แวะมาเที่ยวเด้อค่ะ เป็นงานประจำปีของชาวรัตนบุรีเนาะ จัดขึ้นปีละครั้งค่ะ งานเจ้าพ่อ ค่ะ ของเล่นค่ะ ของเล่น ค่ะ น่าเที่ยวยามเลยค่ะ ยามแลงๆเนาะค่ะ ยามแลงๆก็จะมี เพิ่นจะเปิดให้เที่ยวแต่ยามแลงเนาะค่ะ ยามแลง ยามกลางวันนี่เพิ่นก็จะพักผ่อนเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเดินเที่ยวกับแม่แหววเด้อค่ะ ของเล่นเด็กน้อยเนาะค่ะ ของเล่นเด็กน้อยค่ะ ที่จำหน่ายบัตรสวนสนุกเนาะค่ะ ที่เป็นจำหน่ายบัตรสวนสนุกค่ะ ค่ะ ค่ะ น่าเที่ยวมากเลยค่ะ น่าเที่ยวมากเลยเนาะค่ะ ค่ะ ของเล่นค่ะ ของเล่น สวนสนุกเนาะค่ะ เดี๋ยวเดินเบิ่งรอบๆเนาะค่ะ มี อันนี้จะเป็นสวนเล่น ข้างหน้าก็จะเป็น ข้างหน้าน่ะก็จะเป็น พวกขายกับข้าวเนาะค่ะ ขายเสื้อผ้าเนาะค่ะ เดี๋ยวเดินดูไปรอบๆกับแม่แหววเด้อค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชิงช้า <laughs> ชิงช้าสวรรค์เนาะค่ะ คิดเห็น คิดถึงตอนสมัยเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะ <laughs> คิดถึงตอนสมัยเป็นเด็กน้อยค่ะ ยามแลงเป็นตามาเที่ยวเนาะค่ะ ยามแลงเป็นตามาเที่ยวค่ะ เดี๋ยวเดินไปรอบๆไปเบิ่งนำกันกับแม่แหววเด้อค่ะ อันนี้ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะมีสินค้า ค่ะ ตรงนี้เพิ่นขายไม้กวาดเนาะค่ะ เดี๋ยวเดินดูกับแม่แหววเด้อค่ะ เดินดูกับแม่แหววค่ะ อุ๊ย มีเครื่องใช้ด้วยเนาะค่ะ มีตะกร้าสานด้วยมือเนาะค่ะ
เออ
ตะกร้าใบละร้อยเลือกได้เด้อค่ะ
งามเด้อร้อยเดียวร้อยเดียวถูกๆร้อยเดียวแปดสิบ
ร้อยเดียวทุกใบค่ะ ใบน้อยใบใหญ่
ร้อยเดียวแปดสิบ
อ๋อ
อันนี้ร้อยหกสิบ
อ๋อ จ้ะ
เออ
เรียบเลยครับ
อันนี้
นี่ ติดกันเยอะ
จ้ะ
อ๋ออันนั้นเท่าไหร่ร้อยเดียว
ร้อยเดียว อันนี้แปดสิบลูก
ตา สินค้านี่มาจากทางไหนน้อ อ๋อ มาจากมุกดาหาร อ๋อ ค่ะ มาจากมุกดาหาร แถวยโสเนาะ
ครับ
ค่ะ มาจากทางยโสเด้อค่ะ ค่ะ
ตานี่อันจักบาทเหรอ
จ้ะ
อันนี้ร้อย
สินค้า
ร้อยยี่สิบจ้ะ
สินค้ามาจากยโสธรเนาะค่ะ ค่ะ
ร้อยยี่สิบอะไร
ค่ะ เพิ่นกำลังวางตลาดค่ะ
ร้อยยี่สิบได้
เพิ่นกำลังวางตลาดเนาะค่ะ
น้ำยังเหรอ
อันนี้ถักด้วยมือเนาะค่ะ เอามือเฮ็ดค่ะ
นั่นร้อยเศร้า
ค่ะ
เราขายร้อยยี่สิบมาโตร้อยเศร้าให้เป็น
จ้ะ อุ๊ย น้องน่ารักมากเลย น้องน้อยน่ารักมากเลย
เอาเปานี่ถ่ายรูปเลยเปาเลยเปาเนี่ย
ตัวผู้รึตัวแม่ล่ะ เออ น้องน่ารักมากเลย มากับคุณแม่ เออ โอ๊ย น้องน่ารักมากเลยค่ะ ค่ะ
เขานัด
เดี๋ยวเราเดินไปเบิ่งอันอื่นนำเนาะค่ะ เดี๋ยวไปดูอันอื่นได้เนาะค่ะ จ้ะ อันนี้ก็จะเป็น เป็นความสวยความงามของผู้หญิงเราเนาะค่ะ ค่ะ มีกิ๊บปักผม มีสอขีดคิ้ว มีอะไรหลายอย่างเนาะค่ะ ค่ะ ร้านใหญ่เด้อค่ะ ร้านใหญ่เนาะค่ะ ที่ท่านใดสนใจแวะมาเที่ยวรัตนบุรีเด้อค่ะ ค่ะ ค่ะ ตลาดกับแม่แหววเนาะค่ะ ทุกอย่างยี่สิบบาทค่ะ ทุกอย่างยี่สิบบาท ค่ะ อันนี้จะเป็นตลาดเสื้อผ้าค่ะ ค่ะ แม่แหววเอาคลิปนี้มาฝากพี่เนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ